สวัสดีค่ะ นางสาวพนิดาบุญญาใส นักจิตวิทยาคลินิก ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่ณ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล ตามพระราชดำริ สถาบันประสาทวิทยา ครูผู้สอนเด็กป่วยในโรงพยาบาลจำเป็นที่จะต้องมีสื่อการสอนที่เหมาะสม ที่ทั้งเข้าใจง่าย แล้วก็ต้องสนุกด้วย เพื่อช่วยให้เด็กได้เรียนรู้แม้อยู่ในสภาวะที่จำกัด เทคโนโลยี Generative เอ ไอ เพื่อการออกแบบบอร์ดเกมด้านสุขภาพ จึงทั้งตอบโจทย์ด้านการเรียนรู้ และลดเวลาในการผลิตสื่อของครูผู้สอนอย่างมีประสิทธิภาพ ในการออกแบบบอร์ดเกมสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลนะคะจำเป็นจะต้องคิดทั้งงานภาพและเนื้อหาทั้งในส่วนของ Structure ก็คือส่วนของกติกา การออกแบบอุปกรณ์ส่วนต่างๆของเกม ตลอดจนวิเคราะห์สมดุลของเกม ซึ่ง Generative เอ ไอ เนี่ยสามารถช่วยคุณครูได้ตั้งแต่ขั้นตอนการวางไอเดีย จนถึงการสร้างชิ้นงานสำเร็จรูปที่พร้อมจะนำไปใช้งานต่อได้ทันที หลักการสำคัญของการใช้ Generative เอ ไอ คือการเขียน prompt ให้ชัดเจน โดยเริ่มจากการกำหนดบทบาทให้ เอ ไอ เช่น ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบอร์ดเกมสำหรับเด็กไทย ในการออกแบบเนี่ยจะต้องมีการระบุรายละเอียดของเนื้อหาที่จะสอน กลุ่มเป้าหมาย รูปแบบการเล่นที่ต้องการ รวมถึงธีมที่สวยงาม สร้างสรรค์แล้วก็เหมาะสมกับเด็กแต่ละวัยนะคะ การเขียน prompt ที่ดีจะช่วยให้ เอ ไอ ออกแบบชิ้นงานได้ตรงตามความต้องการ ตั้งแต่ภาพประกอบไปจนถึงตัวละครในเกม โดยครูระบุรายละเอียดได้ครบถ้วน เช่น จำนวนตัวละคร ลายเส้น สไตล์ โทนสี บุคลิกภาพ อุปกรณ์พิเศษ และรูปแบบไฟล์ที่จะต้องนำไปใช้ การระบุรายละเอียดอย่างครบถ้วนนะคะ จะช่วยให้ เอ ไอ เนี่ยสร้างชิ้นงานได้ตรงตามโจทย์ แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ใน Canva หรือพิมพ์ลงกระดาษได้ทันทีโดยไม่ต้องแก้หลายรอบ นอกจากนี้นะคะยังสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยวิเคราะห์ความสมดุลของเกม เช่น พลังของการ์ดแต่ละใบ โอกาสแพ้ชนะ หรือความยากง่ายของบอส เพื่อปรับให้เกมเหมาะกับเด็กได้คร่าวๆ ก่อนนำไปทดลองจริง จากการออกแบบและการผลิตสื่อด้วย Generative เอ ไอ ตั้งแต่กติกา ภาพประกอบ ไปจนถึงการตรวจสอบสมดุลเกม เมื่อนำมาผลิต ก็จะได้ชิ้นงานจริงที่มีความสวยงาม เหมาะกับความต้องการของผู้เรียนจริง ผสมผสานข้อมูลด้านสุขภาพเพื่อเด็กป่วย ที่สามารถให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ผ่านการเล่นที่สนุกสนาน ด้วยเทคโนโลยี Generative เอ ไอ การผลิตสื่อการสอนจึงมีความรวดเร็ว และตอบโจทย์ได้ตรงตามความต้องการ พร้อมเป็นผู้ช่วยในการวิเคราะห์และเสนอไอเดียใหม่ๆ เพื่อช่วยให้ครูได้สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และไร้ขีดจำกัดสำหรับผู้เรียนทุกคน ขอบคุณค่ะ